เพราะอะไรแชร์ลูกโซ่ถึงยังไม่หมดไปจากประเทศไทยสักที กระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่องทั้งนัตตี้กองเทรดพันล้านทั้ง forex 3D พิงกี้ดีเจแมนใบเตยแต่ถ้ารู้ 4 สิ่งนี้หยุดกลโกงแชร์ลูกโซ่ได้ทันทีค่ะ ก่อนไปฟัง WonderDAstory ฝากกดติดตามกดแชร์กด repost เป็นธรรมทานด้วยนะคะ ความลับของแชร์ลูกโซ่ที่ยังสามารถทำมาหากินอยู่ได้ เขาทำมาหากินกับความโลภของคุณค่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากโดนหลอก 1 ค่ะ คุณต้องรู้ก่อนว่าการลงทุนด้วยการเอาเงินไปฝากคนอื่น ไม่มีอยู่จริง เพราะดาเองก็โดนหลอกมาเยอะมากเช่นกันค่ะ เข้าใจคุณมาก อย่าเอาเงินไปฝากกับคนอื่นเพื่อลงทุน เพราะเขาเอาความโลภมาทำมาหากินกับคุณค่ะ 2 ถ้าอยากลงทุนจริง ๆ ต้องลงทุนกับความรู้ก่อนเลย คุณต้องรู้ให้จริงก่อน forex คืออะไรคริปโตคืออะไร หรือในโลกการลงทุนเนี่ยที่ถูกตามกฎหมายมันมีอะไรบ้างไปลงทุนนะคะ ความรู้ฟรีๆมีเยอะมาก 3คุณต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ การลงทุนที่มีผลตอบแทนสูง และก็การันตีผลลัพธ์ตอบแทนไม่มีอยู่จริงในโลกการลงทุนค่ะ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง 4. ถ้ามีคนมาชักชวนคุณแล้วได้ผลตอบแทนจากการชักชวน นั่นคือแชร์ลูกโซ่ชัดๆ ค่ะ หยุดหวังรวยลมๆแล้งๆ ตั้งใจทำมาหากินวางแผนการลงทุนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สิ่งนี้จะไม่สามารถให้ใครมาขโมยเงินของคุณไปได้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์กด repost และคอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากให้ดาทำคลิปอะไรต่อไปแต่ถ้าคุณอยากรู้วิธีการสร้างรายได้จาก TikTok นะคะ WonderDAstory ยินดีเป็นที่ปรึกษาดูรายละเอียดหน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลย